ที่มีรายได้นี่โอ้โหร่วมหมื่นล้านตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
คารมคมคายคำพูดมากมายความหมายไม่มี
ครับผม ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าผมเริ่มจับจุดอะไรบางอย่างได้ ผมก็เลยแบบกระโดดสวัสดีครับแหมวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นหนุ่มมาดเท่ ไม่มีจะแดกนะครับชื่อน้องมิกนะครับก็เป็นเกียรติมากที่ได้สัมภาษณ์น้องมิกนะครับที่จะถามในวันนี้นะครับ ปัจจุบันน้องมิกอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ปัจจุบันผมอายุน้อยครับ
นี่อายุอย่างน้อยนี่เป็นถึงนักธุรกิจใหญ่โตที่มีรายได้นี่โอ้โหร่วมหมื่นล้านตั้งแต่อายุอย่างน้อยเลยนี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะผมขึ้นมาอยู่ตรงนี้ด้วย เพื่อคนอื่นสวัสดีครับผมมิกนะครับผมหรือว่าถ้าใครเคยได้ดูช่อง D3 Coffee Plus จะเห็นตำแหน่งผมกันดีก็คือ COO วันนี้ผมจะมาชี้แจงก่อนว่าตำแหน่ง COO เนี่ยมันมาจากคำว่า Chief Oggy Officer นะครับผม
ช่วยแปลให้ทางบ้านได้ไหมครับทางบ้าน
ก็จะเป็น Chief เนี่ยก็จะเป็น
แกะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ ส่วน Oggy เนี่ยก็จะเป็นแมว Officer เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตำรวจ
โอ้โห
ใช่ครับ
แมวแกะตำรวจ
ไม่ครับแกะแมวตำรวจ
โอ้โหเชื่อว่าน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยอยากมีชีวิตแบบน้องมิกแน่ๆเลยแล้วน้องมิกเนี่ยมีความฝันไหมครับเอามาแชร์ให้น้องๆฟังหน่อย
ความฝันของผมนะมีเยอะครับ
ได้ยังไงบ้าง
ส่วนมากแล้วเวลาความฝันของเราที่มันเข้ามาใช่ไหมครับ
อืมครับครับ
ตื่นเช้ามามันก็จะลืม
อืมตื่นเช้ามาก็จะลืมโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่หรือความฝันที่ถ้าน้องๆทางบ้านฟังแล้วเนี่ยอยากจะมีแบบน้องมิกมากเลยแล้วที่ได้ยินมานี่เขาเรียกว่าธุรกิจที่น้องมิกทำเนี่ยออกเทาๆดำๆหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ช่วยชี้แจงให้ทางบ้านได้ทราบหน่อย
คือธุรกิจนะครับที่มันออกเทาๆเพราะว่าด้วยสีขาว
อืมครับ อ๋อ
กับสีดำใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
พอผสมกันในปริมาตรที่พอดีและพอเหมาะ
อื
มันก็จะเป็นสีเทา
มธุรกิจเกี่ยวกับสี
ไม่ใช่ครับผมขายอาหาร
ไม่เกี่ยวอะไร โอ้อาหารนะครับอยากรู้เลยว่าเป็นอาหารอะไรนะถ้ามีโอกาสผมจะได้ไปชิม
รายการผมไงอดัมซ่าป่ะ
อ๋ออาดัมซ่า
ถามพี่ก่อน เราผิดจุดนี่หว่าสวัสดีครับและนี่คือรายการ ยังคิดชื่อไม่ออกแต่วันนี้จะเปิดตัวพิธีกรก่อนผมมิกนะครับผมเป็น COO อดัมซ่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
กวนตีนขมับแม่ง
แนะนำตัว
อ๋อแบงค์ครับผมแบงค์
Black นะครับชื่อข้างหน้านี่ Serious Black หรือเปล่า
ซีเรียสแบ็ค
ใช่
จริงจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะใช้ชื่อนี้เท่าไหร่นะมันค่อนข้างจะแบบ เป็น secret มากๆเพราะว่าถ้าชื่อหลุดออกไปเนี่ยคนที่คุณก็รู้ว่าใครน่ะเขาจะตามมาเล่นงานผมได้ ประมาณนี้
ไปกันต่อเลยครับที่อาชีพนะครับตอนนี้
หัวชื่อตอนนี้เหรอครับเบื้องหลังแล้วกันเบื้องหลังแล้วกันผมเนี่ยเป็น CEO เนาะ CEO เนาะแต่ว่าด้วยความที่แม่ผมเนี่ยอยากให้ผมได้เรียนรู้ในประสบการณ์ก่อนว่าก่อนจะเป็น CEO เนี่ยต้องผ่านอะไรมาทางคุณแม่ผมเองเนี่ยก็เลยส่งผมมา ทำงานที่เนี่ย ผมด้วยแต่ว่า ด้วยศักยภาพของผมเนี่ยตำแหน่งมันเคลื่อนไวมากผมทำมาได้ปีเดียวเนี่ยตำแหน่งผมขึ้นไปแบบ โอ้โหแต่ผมจะบอกไงดีอะคุณรู้จักตึกเบิร์จคาลิฟาไหมฮะ
รู้จักครับรู้จัก
ตึกผมนี่โดดไปไวกว่าตึกเบิร์จคาลิฟา
จะช่วยอธิบาย step การก้าวกระโดดทางหน้าที่การงานของคุณให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมครับ
step การก้าวกระโดดใช่ไหมเริ่มแรกเนี่ยผมเองก็เป็นงูปลาปลาแล้วก็ผมเริ่มจับจุดอะไรบางอย่างได้
อืม
ผมก็เลยแบบกระโดดเด้งไปชั้น3แล้วทางทีนี้ผู้บริหารเขาเห็นไอ้นี่มันก้าวกระโดดมากมีศักยภาพเขาก็เลยแบบเลื่อนตำแหน่งให้ผมเลยจริงก็ไม่อยากจะพูดว่าเทียบเท่าผู้บริหารหรอก เราก็ถ่อมตัวแหละเราก็ลดของเขาลดลงมาหน่อย เพื่อที่จะได้ไม่ไปเทียบเคียงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยนะครับสำหรับบุคคลคนหนึ่งที่มีการก้าวกระโดดทางหน้าที่การงานที่ค่อนข้างไวภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ถ้าเกิดคุณเห็นรถสองแถวที่กำลังขับผ่านมาแล้วมีคนโหนอยู่ข้างหลังเขากำลังจะตกคุณจะทำยังไงครับ อันนี้เป็นคำถามชาวปัญญาเราจะมาวิเคราะห์และวิจัยกันนะครับ
เขา ถ้าเขากำลังจะตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็จะบอกเขาว่าตั้งใจอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็หมั่นเพียรศึกษากลับบ้านมาเนี่ยอย่ามัวแต่เล่นเกมอย่ามัวแต่ดูอะไรที่ไม่มีสาระศึกษาให้มากขึ้นเพื่อที่รอบต่อไปเนี่ยเขาจะได้ไม่ตกแล้วก็จะได้ไม่ซ้ำชั้น
อันนี้คือ vision ของ CEO ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สุดยอดไปเลยครับอันนี้ผมก็เป็นแนวคิดใหม่ที่ผมเองก็ไม่เคยได้รับมาก่อนแล้วก็ถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้คุณแบล็กใช่ไหมครับมาอยู่ที่เนี่ย คุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะแชร์กับเราที่คุณไม่เคยแชร์กับที่ไหนมาก่อน
เรื่องที่ผมจะแชร์ใช่ไหมจริงๆมีพนักงานท่านหนึ่งนะครับที่ร่วมงานกับเราเนี่ยแหละครับผมไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยออฟฟิศเราเนี่ยมันเป็นเหมือนโฮมออฟฟิศเนาะแล้วก็แต่ว่าก็ไม่เชิงว่าโฮมออฟฟิศหรอกแต่อารมณ์เหมือนบ้านผสมโฮมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำมันก็น้อยผมก็ไม่รู้ว่า ลำไส้เขาตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันยังไงนะครับเนี่ย
ทุกเช้าเนี่ยเขาจะเข้าห้องน้ำ ในขณะที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยโหแบบขยันขันแข็งเลยทั้งทำการตลาดทั้งอะไรต่างๆทางนี้เราก็ไม่ทราบนะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไปกินอะไรผิดสำแดงเนี่ยการเข้าห้องน้ำของเขาเนี่ยเป็นเวลานานมากผมลองมาคิดกลับกันนะ เวลานั้นอ่ะผมเอาไปทำเงินอ่ะ รวมแล้วแสนล้านนะ
ถือว่าเป็นพนักงานที่ทำให้เสียผลประโยชน์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ถูกต้องนะแล้วก็มีทางกรมเขาเรียกอะไรสาธารณสุขนะครับเขาแจ้งมาฮัลโหลส้วมตันโอ้พี่ออฟฟิศพี่โหดเกินผมจะดุไม่ไหวแล้วนะพี่ถ้าพี่จะให้ผมดุพี่ต้องเพิ่มเงินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอย่างนี้เรามันก็เป็นเหมือนแบบเสียใจอย่างนั้นนะที่เรา
ไม่ค่อยสบายใจ
ทำให้สังคม เขาต้องเดือดร้อน
นอกจากพนักงานคนนี้จะสร้างความเสียหายให้บริษัทแล้วเขายังสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ไม่ดีให้ด้วย คุณมีเหตุผลที่คุณยังเก็บเขาไว้อยู่ไหมครับ
ใช่ ที่ยังเก็บไว้ครับเพราะว่าเขายังไม่เสียนะยังไม่ถึงวันหมดอายุนะ
ก็ถือว่าวันนี้ที่เราได้คุยกันเนี่ยก็ได้เห็น vision ที่ดีจากผู้บริหาร แล้วก็ได้เห็นความมีน้ำใจหรือการ บริหารองค์กรโดยมีคุณธรรม ผมอยากให้ฝาก อะไรดีๆ ให้กับคนดู
เป็นคนนะครับ เราเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะครับ มันไม่ผิดหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ผมสอนมาทำอะไรก็ได้ครับอย่าเดือดร้อนคนอื่น
คารมคมคายคำพูดมากมายความหมายไม่มี
ครับผม ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่า
ขอบคุณคุณแบล็กมาก ๆ ครับ วันนี้ที่เข้ามาร่วมรายการกับเราก็
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
อยากให้ ฝากร้านของเราร้านี
ม ยำมะม่วงผมชอบเจ้าหนึ่งมากเลยทำอร่อยมาก
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อ๋ออดัมซ่า
อ๋อ
อดัมซ่าใช่ฮะแบรนด์เจ้านี้นี่ผมสั่งผ่านแก๊ปบ่อยมากเลยวันไหนแบบขับผ่านก็สั่งหน้าร้านคนขายบริการดีมากฮะ
ใช่เลย ใช่แล้วเขามีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมผมได้ยินมาเหมือนกัน
มีน้ำด้วยฮะชาฝีมือการชงชาของอดัมซ่าก็คือแบบโหผมกินแล้วแบบปากผมแดนเลยอ่ะ
โอ้โหปากแดนเลยเหรอครับ
ใช่อร่อยจัดเลย
ถือว่าดีมาก
ใช่อย่ามากินได้เลยครับผมรับประกันว่าร้านนี้อร่อยจริงเมื่อกี้คุณเห็น911ไหมฮะสวย
ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แวะเข้ามาดูรายการในวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ IG อดัมซ่า TikTok อดัมซ่า Facebook อดัมซ่าทุกช่องทางอดัมซ่าหมดเลยนะครับผมแล้วเรามาเจอกันอีกในรายการนี้ในครั้งต่อไปไว้ผมคิดชื่อรายการออกแล้วจะบอกทีหลังนะครับ